สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาว่ากันด้วยเรื่องเศษส่วนนะครับ ก็ยังอยู่ในเนื้อหาของคณิตศาสตร์ป .6 อยู่ ระดับ เรื่องนี้เราก็จะเน้นไปที่การบวกลบคูณหารเศษส่วนนะครับ แล้วก็พวกโจทย์ปัญหา แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับเศษส่วนก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ เศษส่วนเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่แสดงถึงการเปรียบเทียบระหว่างส่วนที่มีกับส่วนทั้งหมด ที่ถูกแบ่งเท่ากัน โดยเราดูนะครับว่ามันจะแบ่งแบบไหน อย่างเช่น เศษ1ส่วน2เอาแบบง่ายๆเลย มันก็เหมือนเรามี ของอยู่ชิ้นหนึ่งแบ่งเข้าไป แบ่ง เป็น2ส่วน แล้วเราหยิบมา1ส่วน นี่คือความหมายของเศษ1ส่วน2นะครับ อย่าง เศษ3ส่วน4ก็ถ้าสมมุติเรามีแบบ1ชิ้นใช่ไหมเราแบ่งเป็น4ส่วน แล้วเราดึงออกมา3ชิ้น นี่ก็ความหมายของเศษ3ส่วน4ประมาณนี้ มันก็คือเป็นการเปรียบเทียบระหว่างส่วนที่มีทั้งหมดกับส่วนที่ เป็นส่วนที่มีอ่ะก็คือจากที่เราดึงออกมาจากส่วนที่ถูกแบ่งไปแล้วก็เท่ากันนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อ เศษส่วนหลักๆเนี่ย เราแบ่งเพื่อให้แบบง่ายต่อการใช้ในบทนี้นะครับ ก็จะเป็น เศษส่วนแท้ แบ่ง3อย่างนะเศษส่วนแท้ ก็คือเป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนก็อย่างเช่น เศษ3ส่วน5เศษ8ส่วน9เศษ7ส่วน10อะไรแบบนี้ครับ เวลาเราอ่านพวกนี้เราก็ใช้คำว่าเศษแล้วก็เอาตัวเศษมาบอก แล้วก็ส่วนด้วยตัวส่วนนั้น เศษเกินมันก็คือเป็นตัว เศษส่วนเหมือนกันครับ แต่ว่าตัวเศษเนี่ยจะมากกว่าตัวส่วน อย่างเช่น เศษ8ส่วน7เศษ9ส่วน5แล้วก็อาจจะเป็น เศษ10ส่วน3อะไรแบบนี้นะครับ จำนวนคละ มันก็คือ เป็นการนำเสนอเศษส่วนโดยการนำจำนวนเต็มมาประกอบเข้ากับเศษส่วนแท้ และมีค่าเท่ากับ2จำนวนนั้นบวกกันครับ ก็อย่างเช่น2เศษ1ส่วน2มันก็มีคือมาจาก2บวกกับเศษ1ส่วน2 3เศษ2ส่วน3ก็มาจาก3บวกกับเศษ2ส่วน3แบบนี้ครับ9เศษ3ส่วน4ก็มาจาก9บวกกับเศษ3ส่วน4อะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้ เรามาดูครับ เศษเกินกับจำนวนคละเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอยู่ก็คือเราสามารถแปลงจากเศษเกินเป็นจำนวนคละได้ หรือว่าเราจะแปลงจากจำนวนคละมาเป็นเศษเกินได้ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน วิธีการแปลงจากเศษเกินเป็นจำนวนคละก่อน วิธีทำจากเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะครับ ให้เราลอง เอาตัวส่วนนะครับ ไปหารตัวเศษ ดูว่ามันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ และ มีเศษเป็นเท่าไหร่ อย่างอันนี้ถ้าเราดูนะครับ เราจะเห็นว่า9หารด้วย4เนี่ยมันก็คือเป็น2เศษ1ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราได้ว่า เศษ9ส่วน4เนี่ย ถ้าเราเขียนเป็นจำนวนคละเราก็จะออกมาเป็น2บวก กับเศษ1ส่วน4หรือก็คือ2เศษ1ส่วน4นั่นเองครับ อย่าง อีกตัวอย่างอย่าง99ส่วน80ถ้าเราเอา99หารด้วย80จะเห็นว่ามันได้เป็น1เศษ11ถูกไหมครับเอ้ย10เศษ19ขอโทษครับ1เศษ19นะครับ ก็จะออกมาเป็น99ส่วน80ก็คือเป็น1บวกกับเศษ19ส่วน80ออกมาเป็น1เศษ19ส่วน80เขียนแบบนี้ได้ อย่างเศษ1,000ส่วน107เราลองเอาไปหารดูนะครับ 1,000 หารด้วย107เนี่ยมันจะออกมาเป็น9เศษ37นะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถเขียนออกมาได้ 1,000 ส่วน107เนี่ยมันก็คือ9บวกกับเศษ37ส่วน107ถ้าเขียนเป็นจำนวนคละก็ออกมาเป็น9เศษ37ส่วน107ครับผม ทีนี้เรารู้จากเศษเกินทำเป็นจำนวนคละแล้วเราก็มาดูว่าถ้าจากจำนวนคละจะทำกลับมาเป็นเศษเกินเนี่ยมันจะทำยังไง ก็อย่างเช่น ก็ทำกลับกันมาครับถ้าตอนแรกคือเราเอาไปหารใช่ไหมคราวนี้ ถ้าจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน เราก็แค่เอา จำนวนเต็มนั้นไปคูณกับตัวส่วนก่อน แล้วค่อยมาบวกกับตัวแล้วค่อยมาบวกกับตัวเศษ ของเศษส่วนแท้นั้น ตัวส่วนยังคงเดิม วิธีก็อย่างเช่น 4เศษ1ส่วน2ก็มาเป็น4คูณกับ2บวก1ตัวส่วนคงเดิม4คูณ2ได้8 8บวก1ได้9ก็เป็น9ส่วน2นั่นเอง อีกตัวอย่าง7เศษ10ส่วน13เราทำเป็น7คูณกับ13บวก10ตัวส่วนยังคงเดิมก็คือ13คำตอบที่ออกมาก็จะเป็น เศษ101ส่วน13อีกตัวอย่างอ่ะ11เศษ1ส่วน111เป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ11คูณกับ111บวก1ตัวส่วนก็คือ111เหมือนเดิมครับ ลองคำนวณดูนะครับมันก็ จะมีค่าเป็น1222ส่วน111ครับผม ทีนี้ มาดูกันต่อ ในส่วนของในเรื่องของเศษส่วนเนี่ย เราก็ จะมีเศษส่วนบางเศษส่วนที่มันเท่ากันอยู่ วิธีดูอ่ะเรา ทำยังไง เศษส่วนที่เท่ากันเนี่ยมันก็คือเป็นเศษส่วนที่เทียบเท่ากับ อีกเศษส่วนหนึ่ง คือบางครั้งเรามีเศษส่วนอยู่2ตัว แต่ว่า2ตัวนั้นอ่ะ มันมีค่ามาเท่ากัน ก็อย่างเช่นถ้าเอาง่ายๆก็คือเศษ1ส่วน2กับเศษ2ส่วน4พวกนี้ ก็เหมือนว่า เศษ1ส่วน2กับเศษ2ส่วน4ถ้าเราลองดูแบ่งภาพ ก็ จะเห็นว่าอ่ะเดี๋ยวตัวอย่างเนาะ อันนี้วาดให้ดูก่อนยังไม่ได้ทำตัวอย่างนี้ เศษ1ส่วน2ภาพมาอย่างนี้ มี แบ่งเป็น2ส่วนเราเอามา1ส่วนเศษ2ส่วน4สมมติเราแบ่ง คล้ายๆกัน เราเอาแบ่ง4ส่วนเราเอามา2ส่วน เห็นว่า มันเทียบเท่ากันได้อยู่แต่ทีนี้วิธีจะดูว่าจะทำยังไงในการหาเศษส่วนที่เทียบเท่า เราสามารถทำได้โดยการนำจำนวนนับสักจำนวนหนึ่งไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน แบบเท่ากันนะครับ ก็อย่างเช่นถ้าสมมติเราจะหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษ7ส่วน20มา3จำนวนเนี่ย เราก็ลองดู จากเศษ7ส่วน20ใช่ไหม เราเอา2ไปคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็นเศษ14ส่วน40ได้มาตัวแรกละ หาตัวที่2หาอีกตัวหนึ่ง ถ้าเราเอา3ไปคูณทั้งเศษและส่วน ได้เป็นเศษ21ส่วน60ตัวนี้ก็ยังคงเท่ากับเศษ7ส่วน20อยู่ครับ ถ้าเราเอา5ไปคูณทั้งเศษและส่วน เวลาเราทำแบบนี้ การทำให้ได้เศษส่วนที่เท่ากันเนี่ยเราต้องเอาตัวเดียวกันนะครับไปคูณทั้งเศษและส่วน หรือเอาตัว เดียวกันนะครับจำนวนนับตัวเดียวกันไปหารให้เหมือนกันทั้งเศษและส่วนต้องตัวเดียวกันเท่านั้นครับ7คูณ5ก็คือเป็นได้35 20คูณ5ก็เป็น100ก็ได้ว่าเศษ35ส่วน100ก็เท่ากับเศษ7ส่วน20อยู่ครับ นี่เราได้เศษส่วนที่เท่ากันมาแล้ว ทีนี้เรามาดูเศษส่วนอย่างต่ำมันก็คือเศษส่วนที่ลดทอนไม่ได้ วิธีดูง่ายๆว่าเศษส่วนอย่างต่ำหรือเปล่าเนี่ยให้เราลองดูว่าหรมของตัวเศษและตัวส่วนมีค่าเท่ากับ1หรือเปล่าถ้าเป็น1แล้วมันคือเศษส่วนอย่างต่ำ ถ้าไม่ใช่ก็ เราอาจจะเอาหรมนั่นแหละครับไปหาร ตัวเศษและตัวส่วน พร้อมๆกันเอาหรมของมันนั่นแหละครับไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน เราก็จะได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำออกมา อย่างเช่นอันนี้นะครับเราจะเห็นว่า ลองดูนะครับหรมของ78และ91มีค่าเป็น13เพราะฉะนั้นเศษ78ส่วน91ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำครับ วิธีทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือเราเอา13นะครับไปหารทั้งเศษและส่วนก็คือ ตัวเศษก็จะเป็น78หารด้วย13ตัวส่วนก็เป็น91หารด้วย13คำตอบก็ออกมาเป็นเศษ6ส่วน7อันเนี้ย เศษ6ส่วน7นี่แหละครับที่จะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูกันต่ออีกตัวอย่างหนึ่ง เศษส่วนอย่างต่ำเนี่ย พอเราทำแล้วเนี่ยอาจจะ ให้วางให้มันอยู่รูปเศษเกินก็ได้ทำเป็นเศษเกินอยู่นะ หรืออาจจะให้เป็นจำนวนคละก็ได้อย่างตัวอย่างนี้อ่ะทำให้เป็นจำนวนคละและเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ขั้นแรกเบื้องต้นเลยเราลองดูก่อน99หรมของ99กับ36เนี่ย คือเท่าไหร่ ก็คือ9ถูกไหม เพราะฉะนั้น เศษ99ส่วน36ที่จริงเราจะสามารถทำเป็นจำนวนคละก่อนก็ได้หรือว่าจะมาทำเป็น เศษส่วนอย่างต่ำก่อนก็ได้ มันแล้วแต่ว่าอยากทำแบบไหนแต่ว่าเราแนะนำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนดีกว่าเพราะว่า ตัวหารมันจะได้น้อยๆมันจะได้ทำง่ายๆ เศษ99ส่วน36ก็เป็น ถ้าตัวเศษก็จะเอา9ไปหาร ตัวส่วนก็เอา9ไปหารเหมือนกัน99หารด้วย9ได้11 36หารด้วย9ได้4เราจะได้เศษส่วนที่เราต้องการมาแล้วคือ เศษ11ส่วน4เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แต่ทีนี้เราก็มาทำเศษ11ส่วน4เนี่ยเป็นจำนวนคละต่ออีกทีหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้มันอยู่รูปเศษเกินเนาะ เราเอา4ไปหาร11จะเห็นว่ามันได้เป็น2เศษ3ใช่ไหมมันก็คือ เศษ11ส่วน4ก็จะออกมาเป็น2บวกกับเศษ3ส่วน4ก็สามารถเขียนจำนวนคละได้ว่า2เศษ3ส่วน4นั่นเองครับ สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นพื้นฐานเบื้องต้นมันก็ไม่ยากอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าต้องทำให้มันเป็นนะครับเพราะว่า มันจะถูกนำไปใช้อยู่เรื่อยๆเลย หลังจากนี้คือเอาไปใช้กันเรื่อยๆเลย ใช้กันรัวๆเลย เพราะว่าในหลังจากนี้ พอทำอะไรเนี่ย การทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำมันก็คือทำให้เราคำนวณเศษส่วนนั้นง่ายขึ้น อันนี้ต้องเอาไปใช้ละ ไม่ว่าจะทำการบวกลบคูณหารเศษส่วนอะไรก็ว่ากันไปก็ มันจะทำให้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เราทำให้คล่องๆก่อน ถ้าไม่แน่ใจก็สามารถกลับมาทบทวนได้นะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ และชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ตอนนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ